คุณรู้สึกถึงมันไหมคะ แรงกระตุ้นที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากส่วนลึก มันเริ่มจากความตึงเครียดบริเวณขากรรไกร ลมหายใจของคุณเริ่มลึกขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม ปอดขยายตัวเต็มที่ เปลือกตาปิดแน่น และ <sighs> การปลดปล่อย การหาว หรือ yawning มันคือหนึ่งในการแสดงออกที่จริงใจที่สุดของร่างกาย เป็นพฤติกรรมที่เราทุกคนทำเหมือนกันทั่วโลก ตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดา ไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ นก หรือแม้แต่ปลาก็ยังหาว เราหาวเมื่อตื่นนอน เราหาวเมื่อรู้สึกเบื่อหน่ายในที่ประชุม เราหาวก่อนการแข่งขันกีฬาครั้งสำคัญ และที่แปลกที่สุด เราหาวเพียงเพราะเห็นคนอื่นหาว แต่ทำไมล่ะ อะไรคือจุดประสงค์ของกลไกอัตโนมัติที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่กลับซับซ้อนจนน่าประหลาดใจนี้ หากคุณคิดว่าคำตอบนั้นง่ายเหมือนที่เคยได้ยินมา คุณอาจต้องคิดใหม่ ความเชื่อที่แพร่หลายที่สุดคือ เราหาวเพราะร่างกายต้องการออกซิเจนมากขึ้น ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เมื่อเราเหนื่อย
คุณรู้สึกถึงมันไหมคะ แรงกระตุ้นที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากส่วนลึก มันเริ่มจากความตึงเครียดบริเวณขากรรไกร ลมหายใจของคุณเริ่มลึกขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม ปอดขยายตัวเต็มที่ เปลือกตาปิดแน่น และ การปลดปล่อย การหาวหรือ yawning มันคือหนึ่งในการแสดงออกที่จริงใจที่สุดของร่างกาย เป็นพฤติกรรมที่เราทุกคนทำเหมือนกันทั่วโลก ตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดาไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ นก หรือแม้แต่ปลาก็ยังหาว เราหาวเมื่อตื่นนอน เราหาวเมื่อรู้สึกเบื่อหน่ายในที่ประชุม เราหาวก่อนการแข่งขันกีฬาครั้งสำคัญ และที่แปลกที่สุด เราหาวเพียงเพราะเห็นคนอื่นหาว แต่ทำไมล่ะคะ อะไรคือจุดประสงค์ของกลไกอัตโนมัติที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่กลับซับซ้อนจนน่าประหลาดใจนี้ หากคุณคิดว่าคำตอบนั้นง่ายเหมือนที่เคยได้ยินมา คุณอาจต้องคิดใหม่ ความเชื่อที่แพร่หลายที่สุดคือ เราหาวเพราะร่างกายต้องการออกซิเจนมากขึ้น ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เมื่อเราเหนื่อยหรือเบื่อ การหายใจของเราอาจตื้น ร่างกายจึงสั่งให้หาว เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด และขับคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนเกินออกมา แต่นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า ทฤษฎีนี้ผิดค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดอกเตอร์โรเบิร์ต โพรไวผู้บุกเบิกการศึกษาเรื่องการหาว ได้ทำการทดลองอันโด่งดัง เขาทดลองให้กลุ่มคนสูดอากาศที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าปกติ อีกกลุ่มสูดอากาศที่มีออกซิเจนบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ ไม่มีผลกระทบต่อความถี่ในการหาวเลยแม้แต่น้อย การหาวไม่ใช่การหายใจที่ล้มเหลว มันคือกลไกที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องออกซิเจน งั้นก็คงเป็นเพราะความเหนื่อย ใช่ไหมคะ เราหาวเพราะเราง่วงนอน นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงค่ะ เราหาวบ่อยที่สุดในช่วงเวลาก่อนนอน และช่วงเวลาหลังจากตื่นนอนทันที แต่ที่น่าสนใจ นักกีฬาโอลิมปิกก็หาวก่อนลงแข่ง นักดนตรีหาวก่อนขึ้นเวที หรือแม้แต่พลร่มก็ยังถูกจับภาพได้ว่าหาวก่อนที่จะกระโดดออกจากเครื่องบิน พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ง่วงนอน แต่พวกเขากำลังตื่นตัวถึงขีดสุด เห็นได้ชัดว่า การหาวไม่ใช่แค่สัญญาณบอกว่าถึงเวลานอน และไม่ใช่การร้องขอออกซิเจน ถ้าเช่นนั้น ร่างกายกำลังพยายามบอกอะไรเรากันแน่ ปริศนานี้ซ่อนลึกกว่าระดับออกซิเจนในเลือด มันซ่อนอยู่ในอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดของเรา มันคือกลไกการเอาตัวรอดของสมองค่ะ ลองนึกภาพสมองของคุณเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงนะคะ มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด แม้กระทั่งตอนที่คุณหลับ มันประมวลผลข้อมูลมหาศาล และเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์ เมื่อมันทำงานหนัก มันก็ร้อนค่ะ สมองมีความอ่อนไหวต่ออุณหภูมิอย่างยิ่ง แค่อุณหภูมิสูงขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลกระทบต่อการทำงาน การคิด และการประมวลผลได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของทฤษฎีที่น่าทึ่งที่สุดในปัจจุบัน ทฤษฎีการระบายความร้อนสมอง หรือ Brain Cooling Hypothesis นำเสนอโดยศาสตราจารย์แอนดรูว์ แกลลัป ทฤษฎีนี้ชี้ว่า การหาวคือหม้อน้ำที่ธรรมชาติสร้างขึ้นสำหรับสมองของเรา กลไกมันทำงานแบบนี้ค่ะ เมื่อคุณหาว มันไม่ใช่แค่สูดอากาศ มันคือกระบวนการทางชีววิทยาที่แม่นยำ หนึ่ง คุณอ้าปากกว้างและสูดลมหายใจเข้า การกระทำนี้จะดึงเอาอากาศที่โดยส่วนใหญ่เย็นกว่าอุณหภูมิร่างกาย เข้ามาในโพรงจมูกและช่องปาก สอง และนี่คือส่วนสำคัญ ขณะที่คุณอ้าปากจนสุด กล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกรจะยืดตัวอย่างรุนแรง การยืดตัวนี้จะบีบอัดและคลายตัวหลอดเลือดแดงคาโรติด หรือ carotid artery ซึ่งเป็นท่อส่งเลือดหลักไปยังสมอง การยืดและคลายตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนปั๊ม เร่งการไหลเวียนของเลือดที่ร้อนออกจากสมอง และนำเลือดที่เย็นกว่า ซึ่งเพิ่งไหลผ่านปอดที่รับอากาศเย็นเข้ามา ไหลกลับเข้าไปแทน อากาศเย็นที่สูดเข้าไป บวกกับการไหลเวียนของเลือดที่เปลี่ยนไป ทั้งสองอย่างนี้ช่วยลดอุณหภูมิของสมองได้ลงอย่างรวดเร็ว หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ ดรแกลลอปทำการทดลองโดยให้ผู้คนลองหาวในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน กลุ่มแรก ให้พวกเขาประคบแผ่นเจลเย็นไว้ที่หน้าผาก เพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับสมอง กลุ่มที่สองให้ประคบแผ่นเจลอุ่น กลุ่มที่สามหายใจผ่านทางจมูก ซึ่งเป็นวิธีการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว ผลลัพธ์ กลุ่มที่ประคบเจลเย็นหรือหายใจผ่านทางจมูก แทบไม่หาวเลยแม้แต่น้อย แม้จะถูกกระตุ้นให้หาวก็ตาม ในทางกลับกัน กลุ่มที่ประคบเจลอุ่น หาวบ่อยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การค้นพบนี้ช่วยอธิบายปรากฏการณ์ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันค่ะ ทำไมเราถึงหาวเมื่อเราเหนื่อย เพราะเมื่อเราเหนื่อยล้า ประสิทธิภาพในการควบคุมอุณหภูมิร่างกายและสมองจะลดลง สมองจึงร้อนขึ้น ทำไมเราหาวหลังจากตื่นนอน เพราะในขณะที่เราหลับ อุณหภูมิร่างกายจะลดลงสู่จุดต่ำสุด เมื่อเราตื่น ร่างกายต้องเร่งเครื่อง และอุณหภูมิสมองก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การหาวในตอนเช้าจึงเป็นการรีเซ็ตอุณหภูมิให้พร้อมใช้งาน และทำไมพลร่มถึงหาวก่อนกระโดด เพราะความเครียดและความตื่นตัวสูงทำให้สมองทำงานหนักและร้อนขึ้น การหาวในสภาวะตึงเครียดจึงไม่ใช่สัญญาณของความง่วงนอน แต่เป็นสัญญาณว่าสมองกำลัง overheat และพยายามทำให้ตัวเองเย็นลง เพื่อให้มีสติและพร้อมรบที่สุด การหาวจึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความเหนื่อยล้า แต่มันคือการต่อสู้เพื่อรักษาสภาวะที่ดีที่สุดของสมองเอาไว้ แต่ถ้าการหาวเป็นเพียงกลไกทางชีวภาพเพื่อระบายความร้อน แล้วทำไม เมื่อฉันหาว คุณถึงรู้สึกอยากหาวตามล่ะคะ ปริศนานี้ไม่ได้อยู่ที่สมองของคุณ แต่อยู่ที่หัวใจและสังคมของเราค่ะ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรารู้จักกันดี การหาวต่อกัน มันทรงพลังมากนะคะ แค่คุณอ่านคำว่าหาวในสคริปต์นี้ คิดถึงการหาว หรือได้ยินเสียงหาว คุณก็อาจกำลังหาวตามอยู่ตอนนี้ก็ได้ ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญทางสรีระ แต่มันคือรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารทางสังคมที่ลึกซึ้งที่สุด นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า Echo Phenomenon หรือปรากฏการณ์เลียนแบบ ซึ่งการหาวต่อกันนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับสิ่งที่เรียกว่า ความเห็นอกเห็นใจในสมองของเรา ในสมองของเรามีระบบเซลล์ประสาทที่เรียกว่า เซลล์ประสาทกระจกเงา หรือ mirror neurons เซลล์ประสาทเหล่านี้จะทำงานไม่ใช่แค่ตอนที่เราทำกิริยาบางอย่าง แต่จะทำงานด้วยเมื่อเราเห็นคนอื่นทำกิริยานั้นด้วยเหมือนกัน มันคือสิ่งที่ทำให้เรายิ้มตอบ เมื่อเห็นคนอื่นยิ้ม หรือรู้สึกเจ็บปวด เมื่อเห็นคนอื่นได้รับบาดเจ็บ การหาวต่อกันก็คือการทำงานของเซลล์ประสาทกระจกเงานี่เองค่ะ มันคือการเชื่อมต่อทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว การศึกษาพบว่าเรามีแนวโน้มที่จะหาวตามคนที่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดด้วยมากที่สุด คุณจะหาวตามครอบครัวมากกว่าเพื่อน คุณจะหาวตามเพื่อนมากกว่าคนแปลกหน้า และคุณจะหาวตามคนแปลกหน้ามากกว่าวิดีโอของคนที่ไม่รู้จัก ความถี่ในการหาวตามลดหลั่นไปตามระดับความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือใครที่ไม่ค่อยหาวตามคนอื่นคะ
การศึกษาพบว่าเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า สี่ห้า ขวบ ซึ่งสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจยังพัฒนาไม่เต็มที่ จะไม่หาวตาม และในอีกด้านหนึ่ง ผู้ที่มีภาวะที่ไม่สามารถเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้อื่นได้ง่าย เช่น ผู้ที่มีภาวะออทิซึม หรือผู้ที่มีลักษณะของไซโคพาธ ก็มีอัตราการหาวตามที่ต่ำกว่าคนทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญ การหาวตามจึงเป็นเหมือนแบบทดสอบความเห็นอกเห็นใจโดยไม่รู้ตัว แล้วในอาณาจักรสัตว์ล่ะ ใช่ค่ะ สัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดและมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อน ก็หาวติดต่อกันเช่นกัน ชิมแปนซี หาวตามกัน ลิงบาบูน ก็ด้วย และที่ใกล้ตัวเราที่สุด สุนัขค่ะ สุนัขไม่เพียงแค่หาวตามสุนัขด้วยกัน แต่พวกมันหาวตามเจ้าของของมันด้วย และเช่นเดียวกับมนุษย์ พวกมันจะหาวตามเจ้าของมากกว่าคนแปลกหน้า นี่ไม่ใช่แค่การเลียนแบบ แต่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า สัตว์เหล่านี้มีความสามารถในการอ่าน และตอบสนองต่อสภาวะอารมณ์ของเรา ในยุคดึกดำบรรพ์ ก่อนที่เราจะมีภาษาที่ซับซ้อน การหาวอาจเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสาร ลองนึกภาพบรรพบุรุษของเรา นั่งรวมกันรอบกองไฟ เมื่อคนหนึ่งในกลุ่มเริ่มหาว อาจเพราะสมองร้อนจากการเฝ้าระวัง คนอื่นๆก็เริ่มหาวตาม นี่อาจเป็นสัญญาณเงียบๆที่บอกทั้งกลุ่มว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว หรือเรากำลังเข้าสู่สภาวะตื่นตัวน้อยลง มันคือการปรับนาฬิกาชีวภาพของทั้งฝูงให้ตรงกัน เพื่อความอยู่รอดร่วมกัน การหาวติดต่อกันจึงเป็นมรดกทางวิวัฒนาการ เป็นภาษาที่ไร้คำพูด ที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันในระดับจิตใต้สำนึก เราได้เรียนรู้ว่าการหาว คือเครื่องปรับอากาศของสมอง และยังเป็นกระจกสะท้อนอารมณ์ของสังคม แต่ยังมีอีกหนึ่งปริศนาสุดท้ายที่ท้าทายทุกทฤษฎีที่เรามี นั่นก็คือการหาวของทารกในครรภ์ ภาพอัลตราซาวด์สี่มิติ แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าทารกในครรภ์เริ่มหาวตั้งแต่อายุครรภ์เพียง สิบเอ็ด สัปดาห์ ทั้งที่ปอดยังไม่ได้ใช้หายใจ และสมองก็ยังไม่ได้เชื่อมโยงกับสังคมภายนอก ทำไมล่ะ นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาคำตอบที่แน่ชัด แต่ทฤษฎีชั้นนำชี้ว่า นี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา การหาวในครรภ์อาจเป็นการฝึกซ้อมกล้ามเนื้อขากรรไกรและปอดให้พร้อมใช้งานเมื่อคลอดออกมา หรืออาจเกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบประสาท และการก่อตัวของสมองโดยตรง การหาวตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก จึงตอกย้ำว่า นี่คือพฤติกรรมพื้นฐานที่สุดอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิต ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงแรงกระตุ้นนั้น เมื่อคุณอ้าปากกว้าง สูดลมหายใจลึก และปล่อยร่างกายไปตามสัญชาตญาณ จงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้แค่เหนื่อยหรือเบื่อ คุณกำลังเข้าร่วมพิธีการโบราณที่สืบทอดมาหลายล้านปี คุณกำลังใช้กลไกวิศวกรรมชีวภาพอันน่าทึ่งนี้ เพื่อปรับจูนซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในหัวของคุณ ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และถ้าหากคนข้างๆคุณหาวตาม นั่นคือช่วงเวลาสั้นๆ ที่คุณได้เห็นความเห็นอกเห็นใจ ที่เชื่อมโยงมนุษย์เราไว้ด้วยกันกำลังทำงานอยู่ตรงหน้า การหาวไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ มันคือเสียงกระซิบที่ไร้การควบคุม เสียงกระซิบที่บอกว่า สมองของคุณยังมีชีวิต หัวใจของคุณยังคงเชื่อมต่อ และคุณยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสายใยแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์นี้
โลกนี้เต็มไปด้วยปริศนาที่รอการเปิดเผย และจักรวาลก็กว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ FaemlapJakkrawan คือช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่การสืบสวนเรื่องราวลึกลับ ที่ซ่อนอยู่ทั่วทุกมุมโลก และไกลออกไป ในอวกาศ เราจะเปิดแฟ้มลับเพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังปรากฏการณ์พิศวง ทฤษฎีสมคบคิด ปริศนาโบราณคดี และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ที่นี่เราจะตั้งคำถามกับทุกสิ่งโดยมองผ่านเลนส์สองด้านเสมอ มุมมองวิทยาศาสตร์ เหตุผลและหลักฐานบอกอะไรเราบ้าง มุมมองความเชื่อ ตำนานเรื่องเล่าและความศรัทธา อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไร ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่เชื่อว่า ความจริงยังมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น กดติดตาม Subscribe เพื่อร่วมเปิดแฟ้มลับเหล่านี้ไปพร้อมกัน เราอัปเดตวิดีโอใหม่ทุกวันนะคะ